ปัจจุบันนี้ต่างคนต่างเงียบควรแก้ปัญหายังไงดีคะ ต่างคนต่างเงียบสิ่งที่ควรทำครับหนึ่งครับ กฎของสะพานเชื่อมครับ อันนี้คนที่ยังติดต่ออยู่กับพ่อแม่ของเขา หรือติดต่ออยู่กับเพื่อนของเขาครับ หรือยังมีการติดต่ออยู่กับสังคมของเขาครับแซงบอกว่าคุณกำลังจะเนี่ยฉันน่ะอยากจะขอโทษเขามากเลย ฉันอยากจะโทรไปเนี่ยฉันว่าอยากจะไปง้อเขาซะหน่อยเขาเป็นคนดีมากๆเลย พอเพื่อนของเขาเอาไปเล่าเขาเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกดีและวางอาวุธครับ มันจะไม่อยากเอาชนะคุณเพราะใจของมันมันรู้ว่าอ๋อคุณยอมแพ้แล้ว มันจะรู้สึกดีกับคุณทันที แต่กฎข้อสองครับ คุณกลับไม่ได้ทำตามที่วางแผนสามครับจึงค่อยโชว์ชีวิตขาขึ้นครับ ถ้าคุณมา step นี้อีกฝ่ายจะเริ่มหาเรื่องทักมาครับ แต่วิธีการทักมาของเขาอาจจะไม่ได้เป็นการขอกลับมานะ มันอาจจะเป็นการขอเสื้อผ้านะครับ ของที่อยู่บ้านเรา อะไรก็ตามแต่ที่มันแอบแอบทำเหมือนกับทวงของครับ แต่จริงๆมันแค่อยากคุยกับคุณห้าครับ หากเขาคุยธุระคุยได้ แต่หากคุยเรื่องของความสัมพันธ์ครับ เรายังรักเขาไหมยังอยากให้กลับมาไหมห้ามคุยครับ เวลาคุณทำแบบนี้มันเป็นการ set zero game ว่าอีกฝ่ายเป็นฝ่ายแพ้แล้ว คนเรามันไม่อยากแพ้ คนเรามันไม่อยากถูกทิ้ง คนเรามันไม่อยากเสียศักดิ์ศรี มันจะพยายามเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นครับ มันจะพยายามหาวิธีหาจิตวิทยา มันจะหาวิธีการสร้างเสน่ห์ก็ตามแต่พวกนี้ให้คุณอยากกลับไปคุยกับเขาอีกครั้งครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ